ช่วยเช็คให้หน่อยครับพี่ออฟอันนี้นะครับ ช่วยเช็คให้หน่อยนะครับโอเคผมกดขยายดูไม่ได้นะแต่ว่าดูแบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับทุกคนดูพร้อมๆกับผมเนาะนี่นะครับป้าย All Sport นะครับ Made in ยู เอส เอ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอ่าตะเข็บตะเข็บเดี่ยวนะครับตะเข็บเดี่ยวนี่ ก็ไม่มีอะไรแปลกนะครับ ก็รุ่นนี้ผมบอกนิดนึงนะมันเป็นปีสองพันเป็นปีสองพันพอดีมันเจอหลายป้ายนะมันเจอหลายป้ายแต่ป้ายที่ดีที่สุดคือแนะนำเป็นป้ายนี้เพราะว่าป้ายนี้มันจะได้ทรงเสื้อได้เนื้อผ้าแบบประมาณ ประมาณต้นเก้าสิบอ่ะคือมันจะมีความมันจะมีกลิ่นของวินเทจอ่ะคือลายเสื้อมันมันมันดูไม่เก่าอยู่แล้วนะครับแต่มันจะได้กลิ่นกลิ่นของวินเทจมีความเป็นรุ่นเก่าๆเก่าๆกว่าในในเสื้อแบบเดียวกันนะลายเดียวกันแบบเดียวกันแต่คนละป้ายเนี่ยผมแนะนำป้ายนี้ ป้ายนี้แม่ง ในยุคเดียวกันเนี่ยมันเจ๋งกว่าเนื้อผ้ามันดีกว่านะครับก็ส่วนราคาตอนนี้นะแต่ก่อนตัวละประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวนี้ขาย ห้าพัน ก็ไม่น่าเกลียดตัวนี้นะ ห้าพัน ก็ไม่น่าเกลียดนะครับมาดูต่อตัวนี้ราคาไหนแล้วโอ้โห หนึ่งเก้าเก้าห้าคือคือผมบอกก่อนนะครับอันนี้คือ คือเสื้อลาย Misfits เป็นเป็น Misfits นะครับงานเก่า
Welcome to the party, honey.
ผมบอกก่อนนะตัวเนี้ยมันมีหลายรุ่นมันเป็นลายหน้าคลาสสิกที่ทำหลายปีมากๆถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวแรกเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณปีเก้าสี่ เก้าห้ามันจะเป็นป้าย ไวโอ๊ต ป้าย ไวโอ๊ต นะครับหรือเก้าสองผมไม่แน่ใจขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับแต่มันจะเป็นช่วงประมาณต้นต้นปีเก้าสิบจะมีกลางๆปีเก้าสิบด้วยประมาณเก้าห้า เก้าหกมีเก้าเจ็ดมีเก้าเก้ามีสองพัน สองพันหนึ่งคือเหมือนกับคล้ายๆกับทำปีเว้นปีเลยอะทำหลายรุ่นดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่เล่นเสื้อยืดวินเทจ อย่างเงี้ย คุณต้องเข้าใจด้วยว่าเวลาคุณได้เสื้อยืดวินเทจมาเฮ้ยเป็นลายเนี้ยลายที่เขาเล่นกันแต่เป็นบล็อกที่ทำทีหลังเช่นปกติยกตัวอย่างเช่นอ่าลาย pink ล่าสุดนะ pink พระอาทิตย์ บ้านเราเรียก pink พระอาทิตย์ใช่ไหมที่จัสตินบีเบอร์ใส่อะ ตัว original มันน่าจะอยู่ประมาณปีต้นเก้าสิบนะประมาณเก้าสอง เก้าสามประมาณเนี้ยเก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ประมาณเนี้ยแต่ว่ามีลูกค้าคนนึงมาเสนอขายผมนะ ขายราคาเท่ากับ ตัวเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่เลยแต่เป็นตัวปีเก้าเก้า เป็นป้ายน่าจะเป็นป้ายผมจำป้ายไม่ได้อะแต่มันเป็นปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่ต่อปีเก้าสี่เหมือนกันนะแต่ทรงเสื้อไม่ได้ตะเข็บไม่ได้การตัดเย็บไม่ได้สกรีนเหมือนกันเนื้อผ้าไม่ผ่าน คือเป็นตัวตัวตัวทำทีหลังแต่จะขายเท่ากับตัวแรกอย่างเงี้ยมันไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเวลาคนเวลาคนเล่นเสื้อเนี่ย คุณจะไปซื้อเสื้อตัวหนึ่งราคาแบบหลักหมื่นแต่อย่างอย่างอย่างตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยหลักหมื่น หลักหมื่นบาทคุณจะไปซื้อเสื้อตัวนี้หลักหมื่นอ่ะ แต่คุณไปโดนตัวที่มันทำทีหลัง จริงๆเขาขายกัน สามสี่พัน อย่างเงี้ย มันราคาค่อนข้างห่างกันเยอะแต่คุณต้องคุณต้องศึกษาการตัดเย็บอะไรของมันให้ดี ดูการตัดเย็บ ดูเนื้อผ้า ดูดูรุ่นของมันให้ดี อย่างตัวนี้เนี่ย เป็นสกรีนหน้าเรืองแสงนะครับ ตัวนี้เห็นไหมเขาเป็นป้ายตัวนี้นะ ป้ายตัวนี้จะเป็นเสื้อวงที่ทำอยู่ประมาณกลางๆเก้าสิบ กลางๆเก้าสิบนะครับ ป้ายที่คาบเกี่ยวกันกับป้ายนี้ก็คือพวกป้าย Blue Grape เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ พวกเสื้อวงที่ทำด้วยป้าย Blue Grape นี่นะ เนี่ยมันจะเจอป้าย Blue Grape tag เนี่ย ถ้าไม่เจอป้ายนี้มันก็จะเจอเป็นป้ายป้ายประมาณแบบนี้ นี่ป้ายประมาณแบบนี้นะฮะ เห็นไหมพอจะเห็นรูปไหมฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ นี่ อันนี้คือป้าย Blue Grape ก็คือป้ายที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อวงในยุคประมาณกลางๆ ถึงปลายปลายเก้าสิบ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด นะครับ แต่ว่าพอเจอตัวเนี้ยมันเป็นป้ายนี้เห็นไหมตัวนี้ต่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ อ่า ตัวนี้มันก็จะมีสองรุ่นนะครับ เป็นรุ่นที่สกรีนหลังกับรุ่นที่ไม่สกรีนหลัง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้สกรีนหลังหรือเปล่านะ พี่ปังส่งมานะครับนะ ตัวนี้นะ ก็ตัวนี้เขาถามมาว่าราคาไปถึงไหนแล้วครับ ก็สำหรับผมมอง ผมมองว่าน่าจะหลักหมื่นแล้วอะหลักหมื่นแล้วไม่น่าเกลียด คือเมืองนอกขายกัน สี่ร้อย เหรียญและขายออก บางทีฟุกๆนะ บางทีคนมัน bid กันสนุกๆในใน eBay จบไป สี่ร้อย กว่าดอลลาร์อย่างเงี้ย แต่ว่าก็ยังมีตัวละ สองร้อย สามร้อย ให้เห็น สองร้อย สามร้อย คือดอลลาร์นะ ประมาณ เจ็ดพัน ถึงหมื่นหนึ่งให้เห็นนะครับ แต่ว่าถ้าขายได้ หมื่นห้าพัน อย่างเงี้ย เปิดตั้งขาย หมื่นห้าพัน ดูแล้วไม่ขัดหูขัดตา ดูเข้าใจได้นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ตัวนี้นะครับเป็น Iron Maiden นะครับ ตัวนี้มันเป็นงานประมาณปี สองพัน พอดีนะครับ ถ้าสังเกตที่ลายมันจะมีเขียนว่า World Wide Web อยู่ มันจะมีเขียนว่า World Wide Web อยู่นะครับ ตัวนี้นี่ตัวนี้เป็น World Wide Web อยู่ ถ้าเป็น World Wide Web ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณช่วงปี เก้าเก้าเก้า สองพัน พอดีนะ ตัวนี้ก็เป็น Iron อีกลายหนึ่งที่เคยไปราคาแพงมากๆ ตัวนี้ก็เป็น Iron อีกอีกอีกลายหนึ่งที่เคยไปราคาแพงมากๆนะครับ ตัวนี้ก็เคยไปถึง หมื่นห้า หมื่นหก นะ สภาพดีๆนะ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นป้ายที่เป็นป้าย redwood นะ มันเล็กนะ คนที่ดูอยู่อาจจะดูไม่ออก ผมก็ดูไม่ออก เพราะมันเนี่ยตัวนี้มันเป็นไฟแช็กพับอยู่นะ ตัวนี้มันเป็นป้าย redwood นะฮะ เป็นป้ายไม้แดงนะครับ redwood ก็เขาเรียกไงนะ เนื้อผ้าก็จะไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื้อผ้าก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าทรงเสื้อก็จะสั้นๆ แต่ก็เป็นของแท้นะครับ เนี่ยพอพอพอมีทรงเสื้อมาเกี่ยวข้องมันก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตัวนี้ทรงเสื้อไม่ค่อยดี ส่วนเรื่องราคา ถ้ามันเป็นกว้างยาวสวยและเป็นป้ายอื่นเนี่ย อาจจะจะได้เขาเรียกว่านะ จะได้แบบ ได้ราคาดีกว่านี้อันนี้มันผมตีให้ประมาณห้าพันนะประมาณห้าพัน สี่พัน ห้าพันประมาณนั้นแหละนะแต่ถ้าถ้าป้ายดีๆอาจจะเป็นหมื่นนะฮะป่าเบนใจเด็ดนะป่าเบนใจเด็ดตัวนี้ส่งรูปมา โอเค อ่า อ่ะตัวนี้นะครับถามว่าดูให้หน่อยครับพี่ขอบคุณครับ เอ ซี ดี ซี ลักษณะสกรีนลายหน้าใหญ่ๆแบบนี้หลังแบบนี้จริงๆไม่ใช่แค่วงนี้นะครับวงอื่นๆก็มีนะครับส่วนใหญ่ตรงเนี้ยมันจะมีมีจะมีตรงนี้อยู่ข้างล่างเนี้ยมันตอกปีนะ ตอกปีตรงนี้มันจะอยู่ข้างล่างนะอย่างตัวเนี้ยมันจะอยู่ช่วงประมาณต้นปีสองพัน สองพันหนึ่งถึงถึงสองพันสี่เยอะนะตัวนี้สองพันหนึ่งถึงสองพันสี่เนี่ยจะเยอะหน่อยนะตัวนี้นะครับก็มันเป็นงานของปลอม น่าจะเป็นงาน bootleg ยุโรปนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นลิขสิทธิ์ถูกต้องหรือเปล่านะแต่มันเป็นฝั่งยุโรปอะ แล้วก็ไม่แน่ใจในเรื่องของบริษัทที่ทำนะมันเป็น bootleg ยุโรป เป็นงานยุโรปเอางี้ดีกว่าประมาณต้นปีสองพันนะครับนะเล่นได้ไหมเล่นได้มีราคานะครับมีราคานะเพราะลายสวยนะ อ่าเคิร์ตโคเบน
We passed upon the stairs.
ตัวนี้เป็นงานอะไรครับพี่ฮอปผมกดขยายดูไม่ได้อยากช่วยดูเหมือนกันแต่ดูไม่ได้จริงๆขยายดูไม่ได้เลยนะฮะ อ่าตัวนี้มีแนวโน้มนะฮะผมดูก่อนนะเท่าที่ผมดูรูปเล็กๆนะ เท่าที่ดูรูปเล็กๆนะ ผมบอกเลยผมดูไม่ออกเพราะมันขยายไม่ได้มันเล็กมากๆมันมันเล็กนิดเดียวอะเล็กกว่าจอมือถือยังขยายดูได้ คือตัวเสื้อเนี่ยนะครับถ้าดูรูปอย่างนี้นะครับ ตัวเสื้อเหมือนงานอเมริกา นะครับตัวเสื้อเหมือนงานอเมริกาแต่ว่าลักษณะงานสกรีนไปทางยุโรปการสกรีนบล็อกต่ำๆ ติดอยู่ที่ชายเสื้อเหมือนยุโรปดังนั้นเนี่ย ต้องดูเนื้อผ้าถ้าเป็นผ้าอเมริกาสกรีนยุโรปมันก็ต้องต้องมันก็ต้องคิดอะว่ามันแปลกนะครับก็อาจอาจจะผ่านถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็อาจจะอาจจะไม่เล่นไม่จำเป็นต้องรู้หรอกครับว่าเป็นแท้ตรงยุคหรือไม่ไม่ตรงถ้าเราไม่มั่นใจก็ไม่ซื้อดีที่สุดนะครับนะบางคนเนี่ยชอบเล่นเสื้อยืดวินเทจอะแต่ว่าชอบไปวัดใจของถูก ไปวัดใจของถูกอะโอกาสที่มันจะโดนของปลอมหรือว่าโดนโกงอะมันสูงนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ไม่ต้องไปวัดใจ นะไม่ต้องไปวัดใจนะครับเล่นได้ก็เล่นเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องไม่ต้องเล่นนะครับนี่แท้ไหมครับตัวนี้ป้ายแชมป์โอเค ป้ายแชมป์แนะนำตัวนี้แท้นะครับ ก็ดูตัวนี้ไว้ได้เลยนะครับป้ายแชมป์ถ้าเป็นแบบแบบวัสดุประมาณนี้นะครับผมจะดูผมจะเน้นป้ายมากกว่าเพราะว่าหลังๆลายเนี้ยของปลอมเยอะเพราะว่าศิลปิน อ่าโรเซ่ใส่ใช่ไหมราคาแพงเนาะคิดโรเซ่ใช่ไหมอันนี้เป็นหมีโค้กนะฮะเก็บมานานเท่าไหร่ครับตอนนี้ราคาราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งพัน อ่ะประมาณแปดร้อย ถึงพันห้านะครับ หมีโค้กตอนนี้มีลายหน้าหลังด้วยแต่ว่าสภาพเสื้อน่าจะไม่ดีนะอันนี้มันค่อนข้างเก่านะครับก็ แต่ผมเชื่อนะว่าเขาเก็บเนี่ยเขาอาจจะเก็บมาแบบลักษณะที่ว่าแบบ ไม่แพงอ่ะเขาอาจจะเก็บมาแบบหลักสิบ ร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยนะแต่ว่าทุกวันเนี้ย ถือว่ามาไกลอยู่นะแปดร้อยพันห้าอย่างเงี้ยแต่อนาคตเนี่ยตัวนี้อาจจะแพงไปถึงแบบ สองสามพันนะผมรู้สึกว่ามีมีแนวโน้มเพราะว่าตัวเนี้ยผมก็เป็นคนที่ดูโฆษณาหมีโคกยุคนี้นะครับแล้วก็ เริ่มหายากแล้วเริ่มหายากแล้วแต่มันเจอเยอะอยู่มันเจอเยอะอยู่แต่ว่าก็น้อยลงกว่าแต่ก่อนนะแต่ก่อนเจอทุกวันตอนนี้อาจจะอาจจะแบบ ไม่เจอทุกวันแล้วแต่ก่อนก็จะเห็นคนลงทุกวันอะไรเงี้ยใน eBay นะฮะ ตัวนี้แท้ไหมครับโอเคตัวนี้เป็นวงลัชนะครับตัวนี้เป็นวงลัชนะครับตัวนี้ แท้ไหมครับผมบอกก่อนนะตัวเนี้ยเป็นของเก่าเป็นของวินเทจแท้นะครับแต่ในลักษณะสมัยแต่ก่อนเนี่ยบางทีเนี่ยลักษณะงานมันเหมือนงาน bootleg ที่ขายหน้างานคอนเสิร์ต นะครับประมาณนั้นนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวทัวร์ bootleg รุ่นเก่าแท้ๆนะครับตัวนี้นะครับของแท้นะครับแต่ความหมายของคำว่าวินเทจคือวินเทจแท้ครับ แท้จ้านะครับสอบถามความหายากครับกับผลิตในประเทศไหนครับตะเข็บเดี่ยวทั้งตัวโอเคเมทัลลิก้าลายนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันเป็นงานปลายเก้าสิบนะครับจริงๆมันมีผ้าดำด้วยนะครับลายหน้าลายหลังแตกต่างกันจริงๆมันเป็นตัว bootleg รุ่นเก่านะครับหายากนะ หายากแล้วก็แพงด้วยเจอเป็นป้าย Fruit of the Loom ฟุตที่เป็นฟุตสองชั้นเดี๋ยวผมจะลองเอาให้ดูนะเนี่ยหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดมันจะเป็นเป็นประมาณประมาณช่วงนี้นะฮะเนี่ยประมาณป้ายโทนลักษณะเนี้ยเป็น Fruit of the Loom ประมาณลักษณะประมาณอย่างเงี้ยนะครับประมาณช่วงปลายเก้าสิบ เห็นไหมฮะประมาณนี้ช่วงปลายเก้าสิบประมาณนี้นะครับที่เจอนะของเมทัลลิก้าตัวนี้ที่ผมเจอบ่อยๆนะแต่จริงๆอาจจะเป็นป้ายอื่นได้นะอาจจะเป็นป้ายอื่นแต่ผมเจอป้ายนี้ค่อนข้างเยอะเพราะมันเป็นป้ายที่เย็บตะเข็บตะเข็บเดี่ยวนะฮะแล้วก็ เป็นของรุ่นรุ่นเก่าแท้ไหมเป็นของรุ่นเก่าแท้แต่เป็น bootleg เก่านะครับแล้วก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ผมเจอตั้งแต่ ห้าพัน ไปจนถึงหลักหมื่นตัวเนี้ยถ้าผมบอกว่าขาย ห้าพัน น่าเกลียดไหมไม่น่าเกลียด หกพัน ไม่น่าเกลียด เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน ไม่น่าเกลียด ขาย หมื่นห้าพัน ก็ไม่น่าเกลียดแต่ถ้าเกินนี้ไปก็อาจจะดูแพงไปนิดนึงสำหรับผมขาย หมื่นห้าพัน ไม่น่าเกลียดนะเพราะว่า ค่อนข้างหายากนะสำหรับผมค่อนข้างหายากนะครับไปคุณ Facebook ชื่อว่าชีวิตเราใช้มันซะอ่ะเดี๋ยวผมมาดูก่อนนะฮะ อันนี้แท้ไหมครับอ่ะอย่างแรกผมตอบก่อนเลยนะอ่ะตัวนี้ผมดูก่อนนะผมกดขยายดูไม่ได้นะรูปมันไม่ค่อยชัดนะ อ่าจากป้ายนะครับจากป้ายตัวนี้น่าจะเป็นเสื้อของ Universal Studio นะครับมันก็จะเป็นหนึ่งเลยคือจะเป็นเสื้อพวกสวนสนุกหรือว่าเป็นหนังเป็นการ์ตูนอะไรพวกนี้นะครับอย่างตัวเนี้ยเป็นของแท้นะครับผมอ่านไม่ออก Dueling Dragon น่าจะเป็นลายมังกรสู้กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นของแท้นะ ส่วนลักษณะงานแบบนี้จะอยู่ช่วงปีไหน ตัวนี้งานตัวนี้มันจะอยู่ประมาณช่วงปลายปลายเก้าสิบนะครับถึงประมาณต้นปีสองพันนะครับแต่นั้นตัวนี้ก็เป็นของแท้นะครับนะ อ่ามาดูกันต่อนะใครส่งคำถามมานะคุณอะมิลูปูเตะนะครับอันนี้เป็นเสื้อบลอนดี้นะครับอ่ะผมบอกก่อนนะอันนี้ผมผมผมขยายไปดูไม่ได้นะครับผมให้ดูแบบคร่าวๆนะอันนี้เป็นเสื้อบลอนดี้นะฮะ ปกติแล้วงานพวกนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเป็นลักษณะงานคล้ายๆกับพวก Fifth Column ตัวเนี้ยนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นเสื้อลิขสิทธิ์แท้นะเป็นเสื้อลิขสิทธิ์แท้แต่ถามว่ามีปลอมไหมอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามีปลอมหรือยังนะไม่แน่ใจว่ามีปลอมหรือยัง แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นปี สองพัน กว่าๆแล้วนะครับก็จะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นพวกงาน แปดสิบ เก้าสิบ ถ้าเป็นบอนดี้แล้วเป็นงานลักษณะแบบนี้สกรีนโทนโทนแบบนี้ feel Fifth Column แบบนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลักหลายๆหมื่นแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้จะเป็นประมาณปี สองพัน นะครับนะ อันนี้เป็นเสื้อของเจเน็ตแจ็คสันนะครับ ตัวนี้ปกติเนี่ยที่ผมเจอนะ ผมจะเจอเป็นรุ่นที่เป็นตะเข็บเดี่ยวอ่ะ มันจะเป็นตะเข็บเดี่ยว เป็นรุ่นที่เป็น มันจะเป็นรุ่นที่ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ คือผมบอกก่อนว่าลายเนี่ยมีปลอมไหมมี มีปลอมนะ มีปลอมนะ แต่ตัวเนี้ยปกติมันจะเจองานประมาณต้น เก้าสิบ นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นงาน ถ้าเป็นป้าย บี จี เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นป้าย บี จี ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าลูกค้าเห็นกันไหมนะครับ ถ้าเป็นป้าย บี จี ป้ายตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นงานที่อยู่ประมาณช่วงปลาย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  เก้าสิบ หรือว่าต้นปี สองพัน นะครับ ตัวนี้นะฮะแป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตปิดอันนี้แชทอันนี้ไว้ก่อน มันเด้งเด้ง คุณวิกเตอร์ลีแชทมันเสียสมาธินะฮะ โอเค mute แชทเรียบร้อย นี่นะฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นป้ายช่วงประมาณต้น สองพัน ถ้าถามว่าแท้ไหมผมไม่มั่นใจนะ ตัวเนี้ยมันมีโอกาสที่จะปลอมไหมมีโอกาส แต่ว่าตัวเนี้ยป้าย บี แอนด์ จี ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเจอเสื้อเปล่านะครับ มันจะเจอเป็นเสื้อวง ดังนั้นเนี่ย ถ้าถามผมนะอาจจะเป็นตัวที่เป็นโมเดลที่สองอะนะครับ เพิ่งพิมพ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ แล้วตัวนี้เป็นงานอะไร พอดีป้ายโดนตัด อ่า ตัวนี้เนี่ยเป็นคิสงานประมาณช่วงคาบเกี่ยวระหว่างปี เก้าสิบ กับ สองพัน นะครับ ตัวนี้แต่ก่อนไม่แพงนะ แต่ก่อนคิดลายนี่นะครับ ผมเล่าให้ฟังนิดนึง แต่ก่อนที่ผมเจอนะ ห้าร้อย หกร้อย มีนะ ลายเนี้ย ห้าร้อย หกร้อย มี เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าแต่ก่อนคนเล่นเล่นเสื้อยืดเนี่ยไม่ไม่นิยมเลยอ่ะ แปดสิบ เก้า อ่า นิยมแต่ แปดสิบ นะครับ ยุคต่อมาก็เป็น เก้าสิบ เก้าสิบ ต้องเป็น เก้าสิบ ต้นๆด้วย ต้องเป็น เก้าสิบ ที่ยังเป็นตะเข็บเดี่ยวด้วย อย่างตัวนี้เนี่ยนะครับ บางรุ่นเนี่ยจะเป็นตะเข็บคู่นะครับ ก็อย่างตัวนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยหลักร้อยนะครับ อ่า แต่ก่อนคนไม่ค่อยนิยม แต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มนิยมแล้ว อย่างพวกคิดเนี่ย พวกคิดลายแบบมีไฟไฟอะไรอย่างนี้นิดๆหน่อยๆ ตอนนี้มันก็เริ่มหายากแล้วนะครับ ภายในช่วงตั้งแต่ต้นปีมาถึงตัวเนี้ย ราคาแบบตัวเนี้ยขยับเข้าประมาณคูณสองนะ ประมาณสองเท่า อ่าทำไมถึงราคาแพงขนาดนี้เนาะ ผมก็เลยต้องบอกตรงว่า เป็นเพราะว่าความนิยมน่ะนะ ความนิยมกำลังมาเพราะคิดพวกอะไรเงี้ย พวกมือใหม่ที่หัดเล่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ซื้อไปใส่เล่นกันค่อนข้างเยอะนะ อย่างตัวนี้ก็เป็นของแท้นะครับ ถ้าป้ายยังอยู่ ส่วนใหญ่ตัวนี้จะเป็นป้าย all sport all all sport always sport นะครับ ตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นของแท้ แต่ส่วนใหญ่ตัวเนี้ยมันจะใหญ่ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะ ตอนนี้ก็เจอที่ประมาณ สองพัน สองพัน ถึง สี่พันห้าร้อย นะ ประมาณ สองพัน ถึง สี่พันห้าร้อย ประมาณ สองพัน ถึง สี่พันห้าร้อย ซะส่วนใหญ่นะครับนะ อ่า ตัวนี้คุณ ดี เด เมฟนะฮะ ดี เด แมปนะฮะ อ่า ตัวนี้นะครับ ผมขยายรูปไม่ได้นะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เขาถามมาว่าอะไร อยากสอบถามว่าตัวนี้เป็นของแท้ไหมคะ ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ตะเข็บคู่ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูแค่ประมาณนี้แหละ คนที่ดูอยู่พร้อมๆกันนะ คนที่ดูอยู่นะ ถือว่าแลกเปลี่ยนกันนะครับ เขาถามมานะ ตัวนี้แท้หรือปลอม อ่ะ นะครับ ตัวนี้คนที่ดูอยู่ช่วยพิมพ์หน่อยฮะ คิดว่าแท้ คิดว่าปลอม ลองพิมพ์มาหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเฉลยนะฮะ ขอดูใน YouTube ก่อนนะฮะ ใน YouTube บอกว่า พี่ครับแนะนำเสื้อวงปี สองพัน กำลังเข้าวินเทจทีครับ มีวงไหนน่าเก็บไปไกลบ้างครับ ทูแพ็คตะเข็บเดียว โอ้โห ไม่ ไม่มีอะไรอัปเดตเลยนะ เงียบกิ๊บนะฮะ ตอนนี้ โอเค อ่ะ อันนี้มีคนส่งมาทั้ง ทั้งสองช่องทางนะ
เอามาแยกให้หมดเลยดีกว่า
อ่ะ ไม่มีไม่มีคนพิมพ์นะครับทั้งนั้นตัวนี้ผมขอบอกเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของปลอมนะ แล้วก็ หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่ต่อปีลักษณะนี้ถ้าอ่านอ่านดีๆเนี่ยนะครับ ผมจะเห็นตัวหนังสือเขียนว่า under license to น่าจะ Brockum นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่มีแบบนี้นะฮะตัวนี้ก็ไม่น่าไม่น่าจะเป็นของแท้นะครับ ดังนั้นนี่เรื่องเรื่องราคาก็อย่าเพิ่งพูดนะอย่าเพิ่งพูดถึง เพราะถ้าเราจะพูดถึงราคาต้องต้องต้องแท้ก่อนนะต้องแท้ก่อน ของปลอมพูดยาก มันมันบางทีมันมันปลอมใหม่ๆเลยอย่างเงี้ยมันก็พูดราคายากอ่ะตัวนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนี่เป็นตำหนิรอยซ่อมเนาะ เอ่อโอเคลายซ่อมโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนที่ดูอยู่ทางบ้านพอจะเห็นไหมนะครับ ตัวป้ายตัวนี้เป็นเป็นป้าย เอ ซี เอ็ม อี หรือป้าย เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็นงานของออสเตรเลีย เป็นป้ายออสเตรเลียนะ ตัวนี้เป็นป้ายออสเตรเลียนะครับ ตัวนี้ป้ายออสเตรเลีย ดังนั้นเนี่ย แต่อย่างแรกเลยเนื้อผ้าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื้อผ้าจะไม่ค่อยดี ตัดเย็บจะไม่ค่อยดี แล้วก็ ทรงเสื้อมันจะไม่ค่อยดีอ่ะ มันจะตัวนี้มันน่าจะติดยาวนะ ถ้าผมถ้าผมถ้าดูอยู่นะ บอกไซส์กว้างยาวให้ผมหน่อยนะครับ ตัวนี้อาจจะติดยาวนิดนึง อาจจะแบบยาวยาวยี่สิบเก้า ยาวสามสิบอกสิบแปดอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นนะ ไม่รู้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ เวลาใช้ป้ายตัวนี้นะ เป็นงานแท้นะครับ เป็นงานแท้นะ ป้าย เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ เอ ซี เอ็ม อี นะ เป็นการการแอนโรเซตตัวนี้ของแท้ แล้วก็การแอนรถผ้าขาวตัวนี้ก็เป็นของแท้นะ ป้ายที่ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยก็คือป้าย Screen Star Screen Star สีฟ้านะครับ Screen Star สีฟ้า Guns N' Roses ตัวนี้ก็เป็นของแท้นะครับ ปกติที่เจอก็จะเป็นป้าย Screen Star สีดำ แล้วก็ตัวนี้เป็น Screen Star สีฟ้าก็ติดติดยาวเหมือนกันนะ ของแท้นะฮะ คุณพงศกรบอกว่า พี่ออฟครับตัวนี้มีราคาไหมอ๋อ ถ้าส่งมารูปเดียว ถ้าส่งมารูปเดียวมันเปิดขยายขยายดูได้นะอย่างนี้นะ อันนี้เป็น Kenny Rogers นะครับ เป็นงานเก่าแท้ป้าย Harness ยุค เก้าสิบ นะครับ ถามว่าตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ อยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย นะครับ แต่ว่าขายยาก ขายยากจริงๆ ขายยากจริงๆนะฮะ ของแท้นะ เป็นของแท้แต่อาจจะไม่นิยมนะบางทีแบบ คนเราบ้านเราก็นิยมแต่พวก Pink Floyd Metallica อะไรพวกนี้เนาะ อืม มันเป็นเสื้ออะไรครับ อันนี้เป็น Buddy Holly ฮะ อันนี้หายากอยู่นะ มันจะมีกลุ่มคนที่เล่นอยู่นะฮะ อันนี้เป็นเสื้อของ อ๋อ ถ้าส่งไปมาเป็นรูปเนี่ย พยายามส่งมาเป็นรูปนะฮะ ส่งมาทีละรูปทีละรูป มันจะขยายดูได้ แต่ถ้าส่งมาเป็นชุดอย่างเงี้ยดูไม่ได้นะ อ่ะ ป้าย Harness ตัวนี้หรือป้าย Hanes ป้าย Harness หรือป้าย Hanes ตัวนี้ก็อยู่ประมาณยุค เก้าสิบ ต้นๆนะครับ เป็น เก้าสิบ ต้นๆ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม หลุดไป เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ บ้าง แต่พอเป็น เก้าสิบห้า ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเสื้อวงยุคนี้จะเป็นป้าย Winterland นะครับ ส่วนใหญ่เป็น Winterland เป็น Two Tech อะไรซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ตัวนี้เป็นประมาณ เก้าสิบ ถึง เก้าสิบสาม นะครับ ของ Buddy Holly นะครับ ก็ศิลปินชื่อ Buddy Holly อ่ะ ลองไป search ดูถ้าใครอยากรู้ว่าคือใครนะ Buddy Holly นะครับ แต่ว่าผมว่าหายากนะ ตัวนี้ผมว่าหายากนะ เออ อันนี้หายาก อันนี้หายากแต่ว่าไม่ได้แปลว่ามีราคานะ หมายความว่าคนอาจจะเล่นน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คนเล่นน้อยอยู่นะครับ สอบถามครับพี่ผ้าตายไม่ไม่ฉีกเช็คยังไง คือ คือจริงๆเนี่ย มันต้องแยกก่อนไว้ว่าผ้าตายน่ะมันตายตายขนาดไหน ถ้าผ้าตายแบบตายเลยอ่ะมันจับดูมันก็รู้แต่มันจะมีแนวมีบางอย่างที่แบบประมาณว่า เกือบจะตาย แต่ว่าใช้ไปอีกนิดนึงจะตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างล่าสุดนะ ลูกค้าส่งเสื้อคืนมาตัวหนึ่งแป๊บนึงนะผมขอดูก่อนนะลูกค้าส่งผมคืนมาเขาบอกว่า ผ้ามันตายนะครับแต่จริงๆแล้วมันมันมันไม่ตายอ่ะมันพอมันยังพอใช้ได้แต่ว่าที่เขาพูดกันเขาก็บอกว่ามันจะมีกลิ่นมันจะอะไรแต่อย่างเงี้ยคือจริงๆลักษณะผ้าตัวเนี้ยคือผมบอกก่อนว่ามันเป็นผ้ายุโรปเนี่ยมันบางมันบางคุณเห็นเห็นความบางไหมถ้าคุณเอามือฉีกอ่ะมันจะขาดได้ได้ง่ายถ้าคุณออกแรง แต่อย่างเงี้ยมันใส่ใช้งานได้ปกติปั่นเครื่องก็ได้อย่างเงี้ยนะตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยนะมันปั่นเครื่องก็ได้อะไรก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะบางคือจริงๆตัวเนี้ยผมก็ซื้อลูกค้ามาใน เป็นลูกค้าที่อยู่ในในเพจ Offcollector เรานี่แหละนะเป็นคนที่ติดตามในเพจ Offcollector เรานี่แหละนะครับก็ขายมาให้ผมเนี่ยมันสวยนะมันสกรีนถึงชายเสื้อตะเข็บเดียวอย่างเงี้ยผมเคยขายตัวนี้แพงสุดเก้าน่าจะ เก้าพันห้าร้อย หรือหรือ เก้าพัน เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับตัวเนี้ยลายนี้เลยนะแต่ตัวเนี้ยมันมีขาดนะครับมันมีขาดแล้วแปะผ้ากาวเห็นไหมเนี่ยจริงๆมันมันไม่ได้ผ้าตายนะเว้ยผมลองแกะดูแล้วเนี่ยผมลองลองนะลองสะกิดสะกิดดูนะเนี่ยลองสะกิดสะกิดดูอย่างเงี้ยมันก็ไม่ขาดเห็นไหมสะกิดสะกิดดูก็ไม่ขาดก็ก็ยังพอใช้งานได้อยู่อันเนี้ยนะครับแต่ว่า ลูกค้าคืนบอกว่ากลัวผ้าตายจริงๆมันไม่ตายนะครับผมก็ยินดีรับคืนนะอย่างนี้ ผมก็รับคืนให้ราคาทุนนะต้องดูก่อนว่าระดับมันตายขนาดไหนมันใช้ได้ไหมคือจริงๆอ่ะมันสามารถสัมผัสได้ไง ผมมีตัวหนึ่งที่ตายสนิทเลยคือเคิร์ทโคเบนนะเป็นผ้าของ Empire เหมือนกันเอามือแตะนิดเดียวเอามือไปแตะ แบะ ดึงฉีกนิดเดียวแบบสะกิดนิดเดียวยังตายเลยอ่ะนะครับตายหรือว่าไม่ตายประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะคิดเห็นเหมือนผมสามารถพิมพ์เลขหนึ่งได้คิดต่างไม่ว่ากันคำว่าผ้าตายหรือผ้าไม่ตายเนี่ย มันจะเหมือนกับย้อนกลับไปคำว่าวินเทจอ่ะมันเหมือนกับคำว่าสภาพอ่ะบางทีคุณเคยซื้อเสื้อยืดวินเทจใช่ไหม มีคนบอกว่าตัวเนี้ยสภาพเก้าเต็มสิบแต่พอเรามาถึงเราจริงๆอ่ะเราตีบอกว่าโอ้ยแม่งอย่างเงี้ยแค่เจ็ดเต็มสิบแค่แปดเต็มสิบใช่ไหมฮะอย่างผมเนี่ยเวลาผมลงเสื้อขายในใน ไอ จี เนี่ยมันจะมีของที่ผมลงเอง กับของที่อ่าลูกน้องเป็นคนลงให้ นะเป็นลูกน้องลงให้ถ้าลูกน้องลงให้ลูกน้องอาจจะเขียนว่าสภาพแปดเต็มสิบ แปดจุดห้า แต่ผมมองว่ามันเฮ้ยวินเทจมันสภาพนี้ถือว่าดีแล้วนะผมก็ตีให้เป็นเก้าเต็มสิบ อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยมันจะคล้ายๆกันครับผ้าตายกับผ้ากับสภาพเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน หมายความว่าบางคนมองว่าตัวเนี้ยมันตายไปเยอะแล้วอีกคนนึงมาบอกว่ามันยังใส่ใช้งานได้แต่ผ้ามันบางคือมันเห็นต่างกันแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะถ้าสมมุติว่ามีคนที่ซื้อซื้อสินค้าเราไปเนี่ยเราเป็นพ่อค้าหรือเราเป็นลูกค้าเนี่ย สิ่งที่มันควรจะเป็นอย่างมันคือคือเป็นอย่างนี้นะคือประมาณว่า ถ้าคุณซื้อไปคุณคิดว่าผ้าตายคุณส่งคืนได้แล้วลูกแล้วแล้วพ่อค้าควรจะรับคืน นะครับประมาณนี้ควรจะรับคืนส่วนถ้าสภาพเหมือนกันถ้าสภาพส่งไปแล้วบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลูกค้าคิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยสิ่งที่ควรทำคือก็รับคืนเขาสิ อันนี้คือคือคือในในในมุมมองของคนที่เป็นคนเป็นพ่อค้านะผมก็รับคืนทั้งหมด นะครับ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 คืนทั้งหมดอันนี้คือสิ่งที่สำคัญแต่ประเด็นหนึ่งคือลูกค้าด้วยนะฮะลูกค้าสิ่งที่ลูกค้าควรจะทำเหมือนกันนะครับเพื่อเป็นการแฟร์ไม่ใช่ว่าเราเป็นลูกค้าเราเป็นเหยื่อไม่ใช่สิ่งที่ลูกค้าควรจะทำคือหนึ่งเลยครับคือได้ของปุ๊บเนี่ยเช็คของทันทีสมมุติว่า tracking เนี่ยมันสามารถเช็คได้นะว่า ส่งไปแล้ววันนี้คือสมมุติว่าส่งไปถึงวันที่วันนี้วันที่ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบสามได้รับของแต่คุณก็เช็คไม่เช็คไม่รู้นะแต่ผ่านไปเจ็ดวันอ่ะมันเป็นวันเป็นสิ้นเดือนอย่างเงี้ยแล้วคุณบอกว่าเพิ่งเช็คของวันนี้ทำงานต่างจังหวัดอันเนี้ยมันฟังไม่ขึ้นเข้าใจไหมหมายถึงว่าคุณควรจะเช็คของทันทีไม่ได้อ้างว่าไม่ได้เช็คของถ้าสมมติว่ามีการกินเกินเวลาไปแล้วเนี่ยพ่อค้าก็ พ่อค้าก็มีสิทธิ์ที่จะไม่คืนได้นะครับประมาณนั้นแต่ว่าถ้าสมมติว่าคืนก็อาจจะคืนไม่เต็มจำนวนนี่ในแง่คิดของพี่ของพี่นะพี่ไม่ได้คิดว่า ผ้าตายหรือไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยมันดูยังไงมันไม่ได้ซีเรียสคือประมาณว่าหลักๆหลักการคือถ้าคุณเป็นพ่อค้าซื้อขายกันเนี่ยมันต้องมีการคืนกันได้ เนาะประมาณนั้นนะครับใครชอบนะใครเพิ่งเคยเข้ามายังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ